โอเคครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับวันนี้จะมา รีวิวผลงานของทางร้านก่อนจะส่งถึงมือลูกค้านะมาอธิบายรายละเอียดต่างๆของงานกรอบแต่ละประเภทนะครับผมก็อันนี้ก็โจทย์มีอยู่ว่าลูกค้าได้นำมาคู่กับหลวงปู่มหาศิลานะครับก็เลือกแบบเรียบร้อยของทางร้านก็เอามาเป็นลักษณะแบบนี้ พร้อมตาฝังเพชรนะฮะไซส์นี้อยู่ที่มันข้อนิ้วขวานะก็ ประเมินราคาไว้คร่าวๆน้ำหนักไว้คร่าวๆก็ประมาณ 4-5 กรัมนะแต่ทำออกมาไม่ถึงนะฮะ ค่อนข้างคุมน้ำหนักได้ค่อนข้างได้ดีนะครับ ส่วนเพชรเนี่ย คุมไว้อยู่ที่ 2.5 ตังค์นะไซส์ 2.5 ตังค์ 2 เม็ดก็มา 5 ตังค์นิดๆส่วนตัวทองนี่ทำทั้งหมดทำน้ำหนักได้ดีนะทำ 3.66 กรัมเองนะครับถือว่า save น้ำหนักค่อนข้างได้ดีเลยนะครับผม ส่วนแบบเป็นลูกค้าเลือกเองนะก็ปาดซุ้มนะครับตาฝังเพชรชุบสีขาวนะเพื่อความโดดเด่นของเพชรนะทำให้ตาแบบมีกับเป็นก้อนๆขึ้นมานะครับ เขี้ยวก็ปาดนะหลังเขี้ยวก็จุนนะแล้วก็ปาดสลับไปนะเป็น2เส้นนะจะทำให้เห็นว่าเป็นเขี้ยวนะครับ แล้วก็ลายกระหนกนิดนึงตรงนี้ถ้าไม่มีลายกระหนกขึ้นเป็นแผ่นที่2แล้วมันจะดูโหลงๆนะเขาก็เลยทำตรงนี้ให้มีมิติไล่ลงมานะเป็นกระไดหนึ่งเหมือนกระได2ขั้นนะครับ1 2แล้วตัวนี้จุนทรายแล้วก็ปาดนิดๆนะฮะ ให้ดูไม่อึดอัดนะโล่งๆตรงนี้แล้วก็มาเป็นลายกระหนก ยาวๆเลยตรงนี้บางทีก็ทำเป็นพญานาคบางทีก็ทำเป็นลายกระหนกนะแต่ลูกค้าเลือกแบบนี้นะเลยออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ ห่วงสามรอนเตะไข่ปลานะครับแล้วก็มาเรื่อยๆนะฮะข้างบนก็ จุนทรายแล้วก็กรีดเป็นข้าวหลามตัดนะเป็นลายลวดลายต่างๆนะขอบก็จุนขอบๆนะให้เป็นเหมือนขอบเส้นนะครับด้านหลังก็เป็นลายกระหนกปาดปกตินะไม่มีอะไรมากนะครับโดยพื้นฐาน ก็เรามาพูดถึงตัวเหรียญนะฮะเหรียญเป็นเหรียญพรหมประสิทธิ์นะเนื้อมวลสารนะข้าวหลามตัดใหญ่นะ แล้วก็หน้ากากทองหน้ากากเงินนะหน้ากากเงิน รู้สึกอันนี้จะสร้างอยู่299นะ299องค์นะเท่าที่หาข้อมูลมานะ อันนี้องค์นี้ก็2ปลายๆนะ23 273นะครับ หาข้อมูลไม่ยากนะลองหาดูนะครับเหรียญพรหมประสิทธิ์นะ ข้อมูลหาง่ายนะครับ นี่ก็เป็น ประมาณนี้นะครับสำหรับงานกรอบทองประซุ้มตาฝังเพชรอีกองค์หนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับงานชิ้นนี้ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวงานชิ้นนี้อยู่หลังคลิปนี้นะครับหรือดูคลิปแยกนะครับส่วนท่านใดสนใจอยากจะเรียมงานรักงานแบบนี้นะพิมพ์แบบนี้ add ไลน์ครับผมส่งภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวไอ้ภาพนิ่งของภาพของท่านนะ ขนาดแล้วก็วัดความกว้างความหนาความสูงให้ด้วยนะครับ แล้วก็ส่งกลับมานะครับผมก็จะประเมินคร่าวๆนะว่าพิมพ์เนี้ยไอ้พิมพ์ขนาดเนี้ยกับพระของท่านน่ะใช้น้ำหนักประมาณไหนนะ เพราะบางทีถ้าเป็นขนาดเท่ากันขององค์นี้นะก็จะประเมินง่ายหน่อยในเวลานั้นๆนะถ้า ผมประเมินตาม ราคาทองณวันนั้นๆนะครับผมว่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่นะ ถ้าประเมินเสร็จแล้วเรียบร้อยถ้าท่านโอเคกับทั้งหมดนะ ทั้งเวลาการทำแล้วก็ค่าใช้จ่ายนะท่านค่อย walk in เข้ามาที่ร้านนะ มาที่ร้านแล้วก็เอาพระมาทิ้งไว้นะครับผมก็จะ เขียนใบรับงานไว้นะครับพร้อมกับ ท่านมัดจำไว้ 2-3 พันนะ แล้วพองานเสร็จผมก็ส่งภาพนิ่งเคลื่อนไหวกลับไปให้ท่านพร้อมค่าใช้จ่ายส่วนที่เหลือนะครับ ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆนะครับไม่ได้ยากครับแล้วก็ ส่วนที่เหลือนะผมฝากติดตามช่องนะห้างทองผลเจริญจังหวัดชลบุรีนะครับในทุกช่องทางที่ท่านเห็นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok IG Facebook อะไรประมาณนี้นะครับฝากกด Subscribe กดไลค์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ